ค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศศิรัตน์ สินธุวณิกอาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีและอีกท่านหนึ่งค่ะนางสาวทิตยาพรปิยโรจน์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีสวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะเริ่มต้นจากท่านอาจารย์อาจารย์แนนนะคะอยากจะให้อาจารย์แนนได้พูดถึงค่ะว่ากิจกรรมที่จะมานำเสนอให้พี่น้องประชาชนค่ะที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการอยู่ในขณะนี้เป็นกิจกรรมอะไรแล้วก็มีที่มาอย่างไรคะ
กิจกรรม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะก็คือมีที่มาจากการที่บริษัท Deloitte กับ อี อี ซี Thailand โดยคุณอเล็กซ์เรนเดลเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ได้ติดต่อประสานงานมาทางจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อที่จะจัดกิจกรรมให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ค่ะทีนี้ทางจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็ได้มอบหมายให้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีซึ่งเป็น คณะกรรมการของมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้มีการพิจารณาแล้วก็กำหนดกลุ่มเป้าหมายซึ่งก็คือเป็นเด็กและเยาวชนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ วัตถุประสงค์ที่ ให้เด็กเข้าร่วมโครงการเนี่ยค่ะก็คือเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจกับเด็กและเยาวชนในเขตพื้นที่อุทยานนะคะเพื่อที่จะให้มีความรู้ในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ในอุทยาน แห่งชาติ ทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของเด็กค่ะ
ค่ะชื่อโครงการนี้ชื่อโครงการว่าอะไรคะ
ชื่อโครงการ
จากที่เมื่อสักครู่ที่อาจารย์แนนบอกมาก็คือ Life with Nature
ค่ะเป็น โครงการ ค่ะ
for the Future Camp
ค่ะใช่ค่ะเป็นโครงการค่ะ
ที่มาของชื่อคืออะไรคะ
ที่มาของชื่อเนี่ยก็คือเอ่อเป็นเป็นชื่อของเป็นชื่อโครงการซึ่งเป็น เป็นเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมของ อี อี ซี Thailand โดยคุณอเล็กซ์เรนเดลซึ่งเป็นทูตสันถวไมตรีทางสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ของโลกอะค่ะที่ทางยูเนสโกให้ความสำคัญนะคะ
รูปแบบเป็นยังไงคะในเรื่องของการจัดกิจกรรมของการ กิจกรรมครั้งนี้ค่ะที่เป็นการส่งเสริมในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อืมรูปแบบกิจกรรมเนี่ยเป็นเป็นกิจกรรมในรูปแบบของการเข้าค่ายค่ะเป็นการเข้าค่ายซึ่งเป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่สำหรับสำหรับเด็กกลุ่มชาติพันธุ์นะคะแล้วก็จะเป็นการเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะกลุ่มเป้าหมายที่เราจัดในการจัดกิจกรรมเข้าค่ายครั้งนี้คือเรียกว่าเข้าแคมป์แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ในครั้งนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยกลุ่มไหนบ้างคะ
กลุ่มเป้าหมายที่ที่เราได้กำหนดไว้ก็คือจะเป็นเด็กและเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติทุ่งใหญ่นเรศวรค่ะ แล้ว
แล้วนอกจากนี้ในส่วนของเอ่อ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเองเนี่ยมีการนำเด็ก ของมหาวิทยาลัยรวมถึง เด็กเยาวชนในพื้นที่เข้าไปร่วมอย่างไรคะ
ค่ะ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้จัดนักศึกษานะคะที่ มีทั้งเป็นนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่เขตอุทยานนะคะก็คือเราจะหมายหมายรวมถึงนักศึกษาที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะคะแล้วก็รวมถึงการประสานงานไปทางโรงเรียนในเขตอำเภอสังขละบุรีนะคะก็คือจะมีเด็กนัก เด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านกองม่องท้าทั้งสี่สาขาก็คือจะมีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านกองม่องท้าซึ่งเป็นโรงเรียนสาขาแม่นะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนอีกสามสาขาย่อยก็คือมีโรงเรียนบ้านสละวะโรงเรียนบ้านเกาะสะเดิงแล้วก็มีโรงเรียนบ้านไร่โว่อะค่ะที่จะส่งเด็กนักเรียนเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ป่าและเขา
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกพื้นที่อำเภอสังขบุรีในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้คะ
เพราะว่าทางมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยค่ะต้องการที่จะพัฒนาเด็กและเยาวชนที่มีที่อยู่อาศัยอยู่ในถิ่นอุทยานเดิมค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือหากเด็กและเยาวชนเนี่ยได้รับความรู้ในเรื่องของการ อยู่ร่วมกันกับธรรมชาตินะคะได้อย่างถูกต้องนะคะก็จะสามารถทำให้มีการนำทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยไปใช้ได้อย่างถูกต้องและ เห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติเนื่องจากบริเวณที่เด็กและเยาวชนอาศัยอยู่เนี่ยเป็น แหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญของแม่น้ำแควน้อยและแม่น้ำแม่กลองค่ะ
ค่ะอาจารย์แนนคะในส่วนของหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกนักเรียนหรือว่าเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการเรามีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกอย่างไรคะ
อันดับแรกเลยคือเราจะพิจารณา ประสานงานไปทางโรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอสังขบุรีซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ในพิกัดที่เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารแล้วก็เป็นโรงเรียนที่จะมีเด็กกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมากนะคะเพราะว่าจุดประสงค์ของโครงการหรือมูลนิธิเนี่ยก็คือเราต้องการปลูกฝังการรักทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยจากป่าต้นน้ำคือป่าอุทยานแห่งชาติที่เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของเด็กค่ะ
ค่ะในการจัดครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
เป็นครั้งแรกค่ะ
อืมแล้วผู้เข้าร่วมในครั้งนี้ในการเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยเรามีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดกี่คนคะ
เด็กนักศึกษาที่เราพาไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยมี เก้าคนนะคะแล้วก็ส่วนเด็กนักเรียนที่กลุ่มนักศึกษาทางเราเนี่ยจะไปเป็นพี่เลี้ยงดูแลในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือจะมีทั้งหมด สี่สิบ คนค่ะ
ค่ะมาในส่วนของนักเรียน ถือว่าเป็นตัวแทนของนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการน้องอาทิตยาหรือน้องยาค่ะอยากให้พูดถึงค่ะ จุดเริ่มต้นของการที่เราตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
ตั้งแต่แรกเลยนะคะก็เห็นว่าอาจารย์ได้ติดต่อมาว่ามีกิจกรรมสิ่งแวดล้อมนี้นะสนใจไหมถามว่าสิ่งแวดล้อมในหัวคือเราส่วนตัวชอบอยู่แล้วค่ะว่าเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนใจที่จะเข้าร่วมเลยค่ะ
ค่ะพอไปเข้าร่วมแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะกิจกรรมภายในในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้าง
รู้สึกประทับใจมากค่ะเพราะว่าเป็นรูปแบบกิจกรรมที่ถูกใจด้วยมีทั้งการร้องเพลงเดินป่าแล้วก็ยังได้ไปปางช้างด้วยอะค่ะพอแล้วก็ทำให้เรารู้จักกับช้างมากยิ่งขึ้นและทำให้เราอะ รู้จักรักบ้านเกิดของตัวเองมากขึ้นค่ะเพราะว่าทำทำให้รู้คุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในบ้านเราด้วยค่ะ
ค่ะพอหลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการสิ้นสุดโครงการแล้ว เรามีการนำข้อมูลความรู้ที่เราได้รับประสบการณ์ที่เราได้รับในครั้งนี้มาต่อยอดด้วยการมาบอกต่อกับเพื่อนๆที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการอย่างไรบ้างคะ
ก็อย่างไรค่ะก็พูดให้ฟังแบบเล่าให้ฟังอะค่ะว่า ทรัพยากรของแต่ละที่ได้เข้าร่วมอะค่ะ ว่ามันเป็นยังไงทั้งสนุกทั้ง ได้ความรู้แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาเข้าร่วมอะค่ะเพราะว่ามัน
ค่ะ
ทำให้เราอะซึมซับไปถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยอะค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่อาจารย์แนนนะคะในส่วนของในเรื่องของการที่เราเข้าค่าย Life with the Nature for the Future Camp เนี่ย มุ่งหวังให้เด็กได้รับอะไรกลับไปคะ
อย่างแรกเลยที่เห็นชัดเจนก็คือการทำงานเป็นทีมค่ะ เพราะว่าตอนที่ทำกิจกรรมเนี่ยทางผู้นำกิจกรรมเองเนี่ยค่ะก็ได้เน้นในการเข้ากลุ่มของนักเรียน โดยมีนักศึกษาเป็นพี่เลี้ยงกลุ่มนะคะ แล้วก็มีการเข้ากลุ่มเพื่อระดมความคิดในการทำกิจกรรมเกี่ยวกับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยกัน มีการวาดภาพเกี่ยวกับห่วงโซ่อาหาร แล้วต้องอธิบายความเป็นมาเป็นไปของภาพวาดที่กลุ่มตัวเองได้นำเสนอนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือในเรื่องของความคิดในเรื่องสร้างสรรค์ซึ่งมันจะขยายผลไปสู่การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประการสุดท้ายก็คือเอ่อความรู้ที่เด็กๆและเยาวชนจะได้รับเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติเนี่ยจะต้องมีการพึ่งพิงกัน ตั้งแต่ทรัพยากรธรรมชาติ คนสัตว์ป่า จะต้องพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็จะต้องเกื้อกูลกันค่ะ
ค่ะในการจัดกิจกรรมครั้งนี้บอกว่าในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็องค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการมีส่วนร่วมของชุมชนในครั้งนี้เราได้มีการมีส่วนร่วมกับชุมชนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น มี อะไรที่ เกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างคะกับความรู้สึกของชุมชนในการที่เราทำกิจกรรมในครั้งนี้
ค่ะ คือมีอยู่สองมุมมองนะคะ คือในมุมมองของเด็กและเยาวชนเนี่ย จากการทำกิจกรรมในครั้งนี้เด็กและเยาวชนเนี่ยให้ความสนใจกับกิจกรรมเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่อย่างที่บอกว่าเป็นรูปแบบของการเข้าค่าย แล้วก็กิจกรรมที่หลากหลายเนี่ยเน้นในเรื่องของการแสดงออก เพราะฉะนั้น และประกอบกับการที่มีดารานักแสดงอย่างเช่นคุณอเล็กซ์เรนเดลเนี่ยค่ะเป็น
ค่ะ
ผู้นำกิจกรรม ก็ถือว่าเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดี ในส่วนมุมมองของคนในชุมชนที่ทำให้เห็นประโยชน์ของกิจกรรมนี้ก็คือสะท้อนให้เห็นว่ามันมีการประชาสัมพันธ์ไปสู่บุคคลภายนอก ที่ทำให้คนในชุมบุคคลภายนอกเนี่ยได้รู้จัก ชุมชน ได้รู้จักวิถีชีวิต ได้รู้จักวัฒนธรรมเฉพาะกลุ่มของกลุ่มชาติพันธุ์มากขึ้น แล้วก็จากการที่มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมอ่ะก็สะท้อนไปให้เห็นว่าผู้ปกครองเนี่ยเห็นความสำคัญ จึงจึงยินดีที่จะให้เด็กนักเรียนลูกหลานของเขาเนี่ยมาเข้าร่วมกิจกรรม คือเดินทางมาจากอำเภอสังขละบุรีมาถึงอำเภอไทรโยค
ค่ะ
แล้วก็พอมาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุขเนี่ยก็ ทำให้เห็นว่า ตัวนักเรียนเองเนี่ยก็ได้รับประโยชน์นะคะได้รับประโยชน์แล้วก็ มันเป็นการ มันเป็นการที่นำที่เด็กอาจจะนำความรู้เนี่ยกลับไปใช้ในการถ่ายทอดต่อให้กับชุมชนต่อไปค่ะ
ค่ะมาในส่วนของน้องยาบ้างค่ะเพราะว่าเป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้แล้วก็มีส่วนในการที่ไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องของชุมชนเอ่อเรียกว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็ในส่วนของการที่มาร่วมกันดูแลอนุรักษ์และสิ่งแวดล้อม มีมุมมองอะไรบ้างคะที่เกิดขึ้นความประทับใจที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้มีการเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะไปช่วยในชุมชนนั้นๆค่ะ
ก็รู้สึกว่าตอนที่ไปก็สามารถนำความรู้ที่ได้จากที่พี่ๆเขาได้พูดมาค่ะก็นำไปเล่าสู่ให้กับ คนในพื้นที่ของตัวเองเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้เขารู้ถึงคุณค่าของทรัพยากรที่มีรู้สึกถึงการอนุรักษ์การฟื้นฟูป่าไม้การดูแลรักษาสัตว์ป่าอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะให้รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ที่สุดอะค่ะแล้วให้มันดูยั่งยืนด้วยค่ะ
ค่ะความแตกต่างที่เราเห็นในเรื่องของวิถีชีวิตการดำรงชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์กับที่เราดำรงอยู่เนี่ยเรียกว่ามีความแตกต่างกัน เราเข้าไปอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับตัวในการที่จะเข้าไปอยู่มีส่วนร่วมตรงนั้นอย่างไรบ้างคะ
ก็คือถ้าถามก็คือ มีความแตกต่างแน่นอนค่ะเพราะหนูเป็นคนที่บ้านอยู่ในอำเภอสังขบุรีพอเราอยู่ในอำเภอสังขบุรีเป็นเต็มไปด้วยธรรมชาติอะค่ะพอเราลงมาอยู่ในตัวเมืองเราทำให้รู้ว่าบรรยากาศมันแตกต่างกันมากเราก็เลยอยากให้อยากนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปบอกกับคนในพื้นที่ว่า อากาศที่สังขะคือบริสุทธิ์นะมันดีอยากให้เรารักษามันไว้ถ้าถ้าคุณได้ลองมาในตัวเมืองคุณจะรู้ว่าอากาศมันไม่ได้ บริสุทธิ์อย่างที่เจอในสังขาค่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ
ก็คืออยากจะให้ทุกคนในพื้นที่อำเภอสังขละช่วยกันดูแล
ใช่ค่ะ
สิ่งแวดล้อมธรรมชาติที่ยังคงอยู่เพื่อที่จะให้เราได้อยู่กับธรรมชาติที่เรียกว่าสร้าง
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ดีๆกับตัวเราเองค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็น
ใช่ค่ะ
แนวคิดที่ดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของเด็กนักเรียนนะคะมาพูดถึงในอนาคตค่ะหลังจากที่เราจัดกิจกรรมนี้ครั้งแรกขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จไปแล้วอนาคตค่ะมีการต่อยอดในเรื่องของโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
ทางมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะร่วมกับ อี อี ซี Thailand นะคะได้หารือร่วมกับบริษัท Deloitte ซึ่งจะเป็นบริษัทที่สนับสนุนเรื่องงบประมาณก็จะมีการจัดโครงการครั้งที่สองขึ้นมานะคะในช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยที่จะเป็นการเพิ่มกลุ่มเป้าหมายคือนอกจากเด็กและเยาวชนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์แล้วนะคะแล้วก็จะมีที่อยู่ในระบบการศึกษาเช่นนักศึกษาแล้วก็นักเรียนจากโรงเรียนตามที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นเด็กและกลุ่มเยาวชนที่อยู่นอกระบบการศึกษาที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้อาจารย์แนนค่ะได้ฝากถึงประชาชนรวมถึงโดยเฉพาะค่ะเยาวชนและนักศึกษาค่ะที่กำลังติดตามรายการอยู่นะคะ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมโครงการดีๆนี้ค่ะในปีต่อไปถ้าหากว่ามีผู้ที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมบ้างแล้วก็มีกิจกรรมอื่นที่น่าสนใจเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างอยากให้ฝากถึงค่ะ
ค่ะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะในฐานะที่เป็น ส่วนกลางในการประสานงานแล้วก็ในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยท้องถิ่นของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็ อยากจะฝากไปถึงเยาวชนและผู้สนใจว่าถ้าสนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะดังที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็สามารถที่จะติดต่อมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีหรือติดต่อมาที่ในเพจของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีได้เลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะก็มีความยินดีแล้วก็จะ อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนนะคะได้มามีส่วนร่วมเป็นภาคีร่วมกันในการที่จะช่วยขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนา สังคมท้องถิ่นชุมชนของจังหวัดกาญจนบุรีต่อไปโดยเฉพาะ ของในส่วนของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะก็ มีหลักสูตรที่หลากหลายนะคะแล้วก็มี คือหลักสูตรของแต่ละสาขาวิชานะคะก็จะ มีความรู้นะคะที่เตรียมพร้อมสำหรับที่จะให้เยาวชนเนี่ยเข้ามาเลือกศึกษาแล้วก็สามารถจะนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพเพื่อที่จะไปพัฒนาสังคมท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนของตนต่อไปได้ค่ะ
ค่ะ น้องยาบ้างค่ะอยากให้ฝากถึงเพื่อนๆค่ะพี่ๆน้องๆที่ อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้และเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่เข้าร่วมโครงการแล้วเรียกว่าเป็นรุ่นแรกเพราะฉะนั้นรุ่นต่อไปที่จะมีการเข้ากิจกรรมนี้ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมที่ได้รับทั้งความสนุกและความรู้ค่ะ ถ้าหากใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ ถ้าใครที่ได้เข้าร่วมจริงๆแล้วบอกจริงเลยค่ะว่ามันเป็นกิจกรรมที่สนุกมากค่ะ และได้ความรู้จริงๆค่ะ ก็อยากให้นำความรู้ที่ได้นะคะ ไปเผยแพร่ให้กับคนรุ่นต่อๆไปค่ะ และนำความรู้ที่ได้เนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
ค่ะโอกาสปีต่อไปน้องยาจะเข้าร่วมกิจกรรมอีกไหมคะ
แน่นอนค่ะ เข้าร่วมค่ะ
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศศิรัตน์ สินธุวณิกค่ะอาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทยหรืออาจารย์แนนค่ะขอบคุณค่ะและน้องทิตยาพรปิยโรจน์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะที่มาพูดคุยนะคะและก็นำเสนอในเรื่องของโครงการกิจกรรมดีๆนะคะที่เป็นการปลูกฝังค่ะให้เด็กและเยาวชนนะคะ คนรุ่นใหม่เนี่ยได้เกิดความตระหนักในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ของคนไทยทุกคนค่ะเพื่อที่จะให้อยู่กับคนไทยไปตราบนานเท่านานค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันพร้อมทั้งท่านอาจารย์แนนแล้วก็น้องยานะคะรวมถึงทีมงานสวทกาญจนบุรีทุกคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นับวันยิ่งอ่อนล้า มองหาใครไม่มี
ทั้งปีมันมีแต่ผิดหวัง
ฝ่าฟันมาตั้งนาน ไม่เห็นเป็นดังหวัง
ท้อใจไร้พลังจะก้าวเดิน เรื่องวัวไม่ทันหาย เรื่องควายก็เข้ามา
ชะตามันมีแต่วุ่นวาย
แต่หากยอมแพ้ไป คนแพ้ได้อะไร สู้ไปเพื่อเลือกทางที่ก้าวเดิน เดินต่อไป
อย่ายอมแพ้โชคชะตา แม้ปัญหาจะมากมาย ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่อีกสักครั้ง อย่าไปท้อ
วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมให้ได้ บอกใจของเรา ให้สู้ต่อ สิ่งที่หวังมันคงไม่นาน จนเกินรอ แค่เราไม่ท้อใจ ก้าวผ่านวันนี้ไปเพื่อวันพรุ่งนี้
เจ็บช้ำสักเท่าไร จะทุกข์สักแค่ไหน ฝันร้ายมันคง ไม่จีรัง จะล้มลุกคลุกคลานแบกฝันให้ถึงฝั่ง
แค่ยังไม่ถึงวันของเรา สู้ต่อไป
อย่ายอมแพ้โชคชะตา แม้ปัญหาจะมากมาย ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่อีกสักครั้ง อย่าไปท้อ
วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมให้ได้ บอกใจของเรา ให้สู้ต่อ สิ่งที่หวังมันคงไม่นานจนเกินรอ แค่เราไม่ท้อใจ ก้าวผ่านวันนี้ไปเพื่อวันพรุ่งนี้
จะเป็นคนยอมแพ้โชคชะตาหรือเป็นคนกล้าฝ่าฝืนมันมุ่งมั่นก้าวเดินไปคว้าเอาความฝัน
วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมให้ได้ บอกใจของเรา ให้สู้ต่อ สิ่งที่หวังมันคงไม่นานจนเกินรอ แค่เราไม่ท้อใจ ก้าวผ่านวันนี้ไป วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมให้ได้ บอกใจของเรา ให้สู้ต่อ สิ่งที่หวังมันคงไม่นานจนเกินรอ แค่เราไม่ท้อใจ ก้าวผ่านวันนี้ไป เพื่อวันพรุ่งนี้ รักกันไว้เถอะ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ท้องถิ่นแหลมทองเมืองทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา หนึ่งพันหมื่นนาตาไรนารวมทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษาให้มัน รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี เราเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
สวทกาญจนบุรี เต็มใจสร้างสรรค์ มุ่งมั่นพัฒนา สร้างศรัทธาต่อมวลชน
คุณผู้ฟังคะอยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังข่าวบริการจากทางสถานีค่ะ
สวทกาญจนบุรีเต็มใจสร้างสรรค์มุ่งมั่นพัฒนาสร้างศรัทธาต่อมวลชน จากนี้สวทกาญจนบุรี เอ เอ็ม Stereo ห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลเฮิรตซ์เสนอ ข่าวประจำวัน
ข่าวบริการประจำวันจากนโยบายการเปิดประเทศควบคู่กับการส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศเพื่อส่งเสริมให้ชาวต่างชาติที่มีทักษะสูงผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีศักยภาพสูงนักกีฬาอาชีพเจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนเดินทางเข้ามาลงทุนและทำงานในประเทศไทยและการจัดระบบการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวให้แรงงานข้ามชาติสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามทำงานเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานในภาคการเกษตรอุตสาหกรรมที่จำเป็นต้องใช้แรงงานเข้มข้นส่งผลให้มีคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องสำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีจึงแจ้งให้นายจ้างสถานประกอบการที่จ้างแรงงานต่างด้าวทำงานทุกสัญชาติทุกประเภทงานที่ไม่ได้รับการยกเว้นตามข้อกฎหมายไม่ต้องขอรับใบอนุญาตทำงานให้ดำเนินการขอใบอนุญาตทำงานให้คนต่างด้าวที่ทำงานทุกคนหากฝ่าฝืนจ้างคนต่างด้าวทำงานโดยที่คนต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตทำงานมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนกรณีพบว่ามีการกระทำความผิดดังกล่าวซ้ำจะมีโทษจำคุกหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้างทำงานหนึ่งคนหรือทั้งจำทั้งปรับและห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลาสามปีนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานจะมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาทเมื่อได้ชำระค่าปรับแล้วต้องถูกส่งกลับออกไปนอกราชอาณาจักรหากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายพิจารณาการทำงานของคนต่างด้าวสำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก สี่ สาม หนึ่ง ห้า ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สี่ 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 สอง หก ในวันและเวลาราชการ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กระทรวงมหาดไทยในฐานะหน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของประเทศได้มุ่งสร้างแนวทางในการสื่อสารและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสาธารณภัยแก่สาธารณชนมาอย่างต่อเนื่องทั้งในช่วงที่ก่อนเกิดภัยขณะเกิดภัยและหลังเกิดภัยโดยได้เปิดช่องทาง ไลน์ Official ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ในรูปแบบ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม เพื่อรองรับการแจ้งเหตุที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศครอบคลุมทุกฟังก์ชันทั้งการแจ้งเหตุส่งภาพเหตุการณ์แชร์ตำแหน่งจุดเกิดเหตุและการติดตามการประสานความช่วยเหลือเพื่อเป็นช่องทางในการแจ้งเตือนภัยแบบเจาะลึกถึงพื้นที่ให้กับประชาชนทั่วประเทศและได้มีการพัฒนารูปแบบการใช้งานใหม่ที่ช่วยให้ประชาชนได้รับข้อมูลด้านสาธารณภัยที่ครบวงจรโดยเป็นฟีเจอร์ที่ให้บริการแจ้งเตือนภัยบน ไลน์ แอท หนึ่ เจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของแพลตฟอร์มออนไลน์ทางการรับแจ้งเหตุสาธารณภัย แจ้งเตือนภัยแก่ประชาชน และเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยที่อาจเกิดขึ้น ทั้งนี้หากประชาชนพบเห็น หรือต้องการแจ้งเหตุสาธารณภัย สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรมการท่องเที่ยวแนะนำมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย ให้ประชาชนได้รับทราบ ถึงความสำคัญและประโยชน์ของมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย ซึ่งเป็นข้อกำหนดทั่วไปที่ใช้เป็นหลักเกณฑ์ขั้นต่ำในการดำเนินการพื้นฐานให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยวต้องถือปฏิบัติ โดยให้เป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้อง เพื่อปกป้องคุ้มครอง และพิทักษ์ผลประโยชน์ของผู้รับบริการหรือนักท่องเที่ยว หลักมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยพิจารณาจากสี่ด้านประกอบ